สวัสดีครับพบกับผมหมอยนในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง กับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับนะครับของ ผู้ที่เป็นชาวราศีกันย์นะครับดวงระยะดวงเก้าวันด้วยกันดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ กับการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับผู้ที่เป็นชาวราศีกันนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเป็นพลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรถ้าผิดพลาดมาหมอยุนก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะครับระยะดวงเก้าวันนี้ชาวราศีกันนะครับจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีสำรับแรกนะครับในเรื่องของการงานนะครับกับการเปิดไพ่เก้าใบนะครับชาวราศีกันนะครับการงานจะเป็นอย่างไรนะครับ Wheel of Fortune นะครับก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทิศทางที่ดี ดวงวาสนาโชคชะตานะครับก็ส่งเสริมให้เกิดผลที่ดีในเรื่องการงานธุรกิจของชาวราศีกันนะครับที่มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆที่นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ให้กับชาวราศีกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ไปไปต่อมานะครับ The High Priestess สถานการณ์อะไรที่บางทีอาจจะมีตั้ง จากกระจ่างชัดเกิดความสำเร็จแล้วบางอย่างก็ยังมีความคลุมเครือที่จะต้องจัดการต้องแก้ไขต้องพัฒนาต้องปรับปรุงหรือ The Hanged Man นะครับบางสถานการณ์ที่อาจจะต้องมีการรอคอยด้วยนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นรอช่วงเวลาช่วงโอกาสช่วงจังหวะในการที่จะทำให้เกิดความสำเร็จนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้สำเร็จเข้ามาสมหวังดังใจปรารถนาในทันทีทันใดนะครับก็อาจจะรอช่วงโอกาสแต่การรอคอยนั้นก็ทำให้ ชาวราศีกันนั้นใช้ดุลยพินิจในการพิจารณานะครับใช้เวลาที่รอคอยนั้นให้เกิดผลประโยชน์ด้วยการคิดใคร่ครวญมองหลายแง่หลายมุมนะครับซึ่งบางทีก็มองจากแตกต่างไปจากเดิมๆนะครับซึ่งบางทีอะไรที่ไม่เกิดความสำเร็จเข้ามาก็จึงพิจารณาใคร่ครวญถ้ามองในแง่ที่เคยมองบางทีก็ยัง ไม่เกิดความสำเร็จไม่เกิดความสว่างขึ้นนะครับจึงต้องมองในแตกต่างไปด้วยนะครับอาจจะมองแตกต่างไปจากผู้อื่นที่เขาเคยมองมองไปจากหลักเดิมๆนะครับหรืออาจจะมองอะไรที่มันไม่เคยมองมาก่อนก็จะทำให้พบเส้นทางที่ดีๆนะครับในการที่จะไปสู่ของความเติบโตเกิดความสว่างไสวได้ไอเดียอะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ The Lovers นะครับพลังของ ความรักความสามัคคีนะครับก็เข้ามาส่งเสริมในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ตามหุ้นส่วนอะไรก็ตามหรือแม้แต่พลังของคนรักก็ตามใครที่มีคนรักนะครับหรือถ้าไม่มีคนรักก็อาจจะคนในครอบครัวอะไรก็ตามแต่ที่เป็นพลังเกื้อหนุนให้ไปสู่ทิศทางของความเติบโตรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีนะครับออกจากสถานการณ์อะไรที่มันไม่เติมเต็มแปดถ้วยนะครับ อะไรที่อาจจะทำให้ชาวราศีกันนั้นเสียเวลาอยู่นะครับเสีย เงินเสียทองอะไรเสียเงินทุนอ่าเงินทุนบ้างอะไรบ้างนะครับที่อาจจะไป จับเจ้าอยู่กับสถานการณ์อะไรที่มันเสียเวลาเสียโอกาสไปแล้วก็ไม่เติมเต็มไม่เกิดผลประโยชน์นะครับก็จำเป็นให้ชาว ราศีกันนั้นต้องปล่อยวางกับสถานการณ์นั้นลงนะครับเพื่อไป หาทิศทางของโอกาสใหม่ๆนะครับบางคนก็จะมีนะครับซึ่งบางทีการงานที่ทำมาที่หรือทำธุรกิจที่เดิมๆอยู่บางทีก็จะไม่ตอบโจทย์และก็จะมีต้องเข้ามาทำให้ตัดสินใจเลือกนะครับในการที่จะเดินทางไปสู่เส้นทางใหม่นะครับในงานใหม่ก็ได้ที่อาจจะมีเข้ามาให้เลือกหรือว่าการที่จะตัดสินใจไปทำธุรกิจใหม่นะครับเพราะบางทีที่ผ่านมาสถานการณ์ที่การ การทำของธุรกิจ บางทีก็จะไม่เกิดความสำเร็จเท่าที่ควรนั่นเองนะครับแทนที่จะเกิดความเติบโตก็อาจจะทำให้เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์โดยที่ไม่มีผลกำไรไม่มีผลประโยชน์เข้ามาทำให้คุ้มกับเวลาคุ้มกับการลงทุนนะครับจึงจำเป็นต้องตัดสินใจออกจากสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์นะครับเพื่อไปเปลี่ยนทิศทางไปสู่ที่ดีกว่าเดิมนะครับก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นโชคชะตาหนุนให้มีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ที่จะต้องทำให้ชาวราศีกันนั้นตัดสินใจเกิดขึ้นนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับก็ไปเติมเต็มกับความสำเร็จเดอะสตาร์นะครับ สิ่งที่ พึงปรารถนาก็เข้ามาสมหวังได้ในทางที่ดีภูมิปัญญาความรู้ของท่านประสบการณ์ต่างๆและก็การเรียนรู้อะไรอยู่เรื่อยๆจะเสริมความเข้าใจอยู่เนืองนิดนะครับก็ทำให้ท่านนั้นนำเส้นทางไปสู่ของความสำเร็จความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ The Magician นะครับ The Hermit นะครับด้วยความสุขุมรอบคอบด้วยความใคร่ครวญพิถีพิถันนะครับนำหลักธรรมะเข้ามาบริหารจัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอิทธิบาทสี่นะครับหรือพรหมวิหารสี่ที่นำมาใช้ในการบริหารการงานของท่านก็จะทำให้ท่านเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จในทิศทางที่เจริญรุ่งเรืองนะครับอะไรที่เคย ด้อยลงไปก็จะกลับมาเติมเต็มในทิศทางที่ดีได้รับเกียรติได้รับชื่อเสียงได้รับความนิยมขึ้นมาแล้วก็เกิดความสำเร็จเติมเต็มขึ้นมาได้ในทิศทางที่ดีนะครับโดยความเป็นเดิมเช่นความที่มีความรู้ความฉลาด ความปราดเปรื่องนะครับที่รู้ฟ้ารู้ดินรู้อะไรไปทุกอย่างทั้งอะไรไม่มีประสบการณ์ก็รู้สามารถดำเนินการได้และก็ประสบการณ์ที่มากมายนะครับที่ทำให้ชาว ราศีกันย์สามารถพัฒนาไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรก็ตามนะครับหรืออะไรที่ทำให้เสียเวลา เสียโอกาสอะไรไปแล้วก็กลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ดีๆที่จะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองในเรื่องของการงานธุรกิจนะครับก็เป็นช่วงที่ทำให้ท่านนั้นมีศักยภาพในการที่จะสร้างผลงานให้เกิดความสำเร็จขึ้นและก็จะนำมาซึ่งรายได้รายรับในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับกับความเจริญรุ่งเรืองป้ายใบที่เก้านะครับในเรื่องของการงานนะครับของชาว ราศีกันย์นะครับเด็กถือเหรียญนะครับก็เป็นช่วงของการที่จะ สร้างยกระดับทางการงานหรือสายอาชีพของท่านนะครับที่ยกระดับให้ขึ้นดีกว่าเดิมอย่างมีคุณค่าที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลตอบแทนที่ดีกว่าเดิมที่จะมีเข้ามานะครับใครที่มีโครงการอะไรที่เคยวางแผนเอาไว้อยากจะมีการเปลี่ยนหรืออยากจะนำมาเริ่มต้นในเรื่องของการที่จะทำ ธุรกิจ ขึ้นมาใหม่เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับก็จะเกิดความสำเร็จอาจจะได้โอกาสในช่วง ที่ดีๆนะครับช่วงระยะเวลานี้ที่จะนำมาสานให้เป็นรูปธรรมขึ้นแล้วก็ดำเนินต่อไปนะครับซึ่งบางทีที่ผ่านมาบางทีก็เสียเวลาอยู่กับการรอคอยอะไรก็ตามแต่นะครับที่ทำให้ไม่ได้ดำเนินการเสียทีทำให้ชาวราศีกันย์ก็ไม่ได้รับความกระจ่างชัดสักเท่าไหร่กับบางสถานการณ์ที่อยากจะให้มีเกิดขึ้นนะครับจึงต้องรอโอกาสนะครับก็ช่วงเวลานี้ก็จะเข้ามาเป็นโอกาสดีๆที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ยกระดับการงานสายอาชีพธุรกิจของท่านที่เติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับมองโลกที่งดสดใสมากกว่าเดิมนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นพัฒนาและก็คุณค่าทางความสำเร็จที่จะเข้ามา ให้สู่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับตั้งภูมิปัญญาความรู้ของท่านนะครับตั้งประสบการณ์ ตั้งหลักธรรมะนะครับก็มาพัฒนาการงาน สายอาชีพของท่านธุรกิจของท่านนะครับที่จะ เติมเต็มเกิดความสำเร็จที่เคยด้อยลงไปก็กลับมา เจิดจรัสอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือใครที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็เกิดความสำเร็จได้รับเกียรติในทิศทางที่ดีได้รับความชื่นชมนะครับเป็นที่นิยมของ ตลาดของสังคมนะครับของใครที่มี เอฟ ซี อะไรเป็นผู้ที่ติดตามอยู่นะครับที่เคย ด้อยลงไปบ้างก็จะกลับมา ให้การสนับสนุนในทิศทางที่ดีเกิดความสำเร็จนะครับใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับต้องการพลังมวลชนมาสนับสนุนนะครับก็ได้รับเกียรติได้รับการสนับสนุนในทิศทางที่ดีไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองนะครับกลับมา มีชื่อเสียงเปล่งประกายรัศมีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆในทิศทางที่เจริญรุ่งเรืองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับชาวราศีกันย์นะครับก็เปิดไปเปิดป้ายห้าใบนะครับแปดเหรียญนะครับการงานที่ขยันมากยิ่งขึ้นทุ่มเทเอาใจใส่นะครับที่สร้าง ประสิทธิภาพคุณภาพขึ้นมาแล้วก็ขยันมากกว่าเดิมนะครับทำงานมากกว่าเดิมก็ทำให้มีรายได้รายรับเข้ามาค่อนข้างมั่นคงมากมายนะครับ จากผลงานที่เคยได้ ก็มีคุณภาพมากขึ้นก็รายได้ก็จะมีคุณค่าทางการเงิน ทางรายได้รายรับมากขึ้นนะครับขยันมากขึ้นก็นำมาซึ่งการเงินที่มากกว่าเดิมนะครับที่เข้ามา แล้วก็ใครที่มีสภาวะปัญหาทางการเงินนะครับอาเหรียญก็จะออกจากสถานการณ์นั้นด้วยดีนะครับเมื่อการเงิน เข้ามามากมายนะครับงานเยอะ ใส่ใจคุณภาพขยันมากขึ้นก็ทำให้การเงินหลั่งไหลเข้ามาแล้วก็ออกจากสถานการณ์ของการเงินที่มันมีปัญหามีความสะดุดนะครับ The Lover นะครับก็ความสำเร็จของการงาน ที่มีเข้ามานะครับบางคนนั้นอาจจะมีการตัดสินใจในช่วงนี้ในการที่จะมีอาชีพอาชีพใหม่เข้ามาด้วยหรืองานใหม่เข้ามาให้ทำเพิ่มมากกว่าเส้นทางเดียวของการที่จะมีรายได้นะครับเพราะว่าในเรื่องของการงาน The Lover ก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ The Lover ขึ้นมาเหมือนกับเรื่องของการเงินนะครับ The Lover ขึ้นมา ก็ทิศทางของการที่จะ มีรายได้รายรับก็มาเส้นทางใหม่เพิ่มเติมนะครับหรือในเรื่องของโชคลาภที่อาจจะเข้ามาด้วยใกล้กับชาวราศีกันในช่วงเก้าวันนี้นะครับแต่อาจจะไม่ได้ก้อนโตอะไรมากมายนักนะครับแต่ก็เข้ามาสร้างความพึงพอใจสร้างเงินหมุนไหลเข้ามาเพื่อคลี่คลายสภาวะปัญหาทางการเงินที่มีการสะดุดนะครับเพื่อให้ไปสู่ของความมั่นคงทางการเงินในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับ ไปใบต่อมานะครับในเรื่องของการเงินนะครับ อ่า ไม้เท้านะครับก็ระมัดระวังทางการเงินด้วยเช่นกันในช่วงเก้าวันนี้นะครับการจะใช้จะจ่ายการบริหารทางการเงินของชาวราศีกันก็ให้วางระบบระเบียบการใช้จ่ายเงินให้รัดกุมนะครับเพราะบางทีอาจจะมีปัญหากับเกิดขึ้นมาได้อีกด้วยนะครับแม้ว่าจะออกมีเงินเข้ามาเสริมเพิ่มเติมทำให้ออกจากสภาวะที่เคยเป็นต่างขาดแคลนเงินนะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นทางการเงินได้เช่นกันในช่วงเก้าวันนี้นะครับก็ให้วางระบบระเบียบการเงินให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไว้อยู่เสมอนะครับเพราะบางทีนั้นถ้าเกิดปัญหาแล้วบางทีในช่วงเก้าวันนี้บางทีก็อาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใดหรือไปขอความช่วยเหลือไม่ได้หรือบางทีก็ไม่กล้าที่จะไปขอความช่วยเหลือนั่นเองนะครับเพราะบางทีที่ผ่านมา บางคนนั้นก็จะมีใครเข้ามายื่นมือช่วยเหลือหรือไปขอความช่วยเหลือจากใครแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือออกมา จากสถานการณ์ของการขาดแคลนเงินนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดปัญหาสะดุดขึ้นมาอีกก็คง อาจจะไม่กล้าในการที่จะไปขอความช่วยเหลือซ้ำใหม่นะครับจึงให้วางระบบต่าง การเงินให้อยู่ในสภาวะที่มั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นรู้จักเซฟการเงินเมื่อเงินเข้ามามากมายกับการงานธุรกิจของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับแล้วก็จากเส้นทางของการมีโชคลาภเข้ามานะครับก็ให้รักษาทางการเงินด้วยการปกป้องให้อยู่ในสภาวะที่ตนสามารถพึ่งเปว่าพึ่งพาตนเองได้อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับจะได้ไม่เป็นปัญหาสะดุดทางการเงินนะครับแล้วก็ไพ่ที่จะเด้งออกมานะครับเดอะซันนะครับก็ถือว่า ชีวิตสดใสรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ต่างการเงินนะครับในช่วงเก้าวันนี้ของชาวราศีกันนะครับบางทีอาจจะท้ายๆของ ช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้อาจจะมีโชคลาภก้อนโตๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติม ได้ด้วยนะครับที่บางคนก็จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆเข้ามา ในตลอดระยะเก้าวันนี้นะครับบางคนก็จะมีเข้ามาปรับปลายก็แล้วแต่ พื้นฐานความ มีโอกาสของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับด้วยบุญวาสนาของแต่ละท่านนั่นเองที่จะได้มีเข้ามานะครับบางคนอาจจะไม่ได้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับแต่อาจจะมีเงินที่อาจจะเข้ามาสนับสนุนจากคนที่เรารักนะครับหรือบางทีคนที่รักเราก็รบเรานะครับอาจจะเดินทางมาเยี่ยมมาเยียนแล้วก็นำการเงินเข้ามาให้นะครับก็ทำให้ออกจากสภาวะอะไรที่เป็นปัญหาทางการเงินนะครับ ที่มันอยู่ในลักษณะที่กระท่อนกระแท่นสำหรับบางคนนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในทิศทางการเงินนะครับเงินโชคลาภก้อนโตๆก็จะมีด้วยด้วยได้ด้วยสำหรับบางคนนะครับหรือไม่ก็เงินจากผู้ที่รักนะครับอาจจะเข้ามาสนับสนุนนะครับคนที่รักเคารพเราหรือคนที่เรารักโปรดปรานนะครับอาจจะเป็นลูกหลานบริวารอะไรที่จะนำเงินนำทองเข้ามาเป็นข่าวดีๆเข้ามานะครับอาจจะเดินทางมาเยี่ยมมาเยียนแล้วก็นำเงินมาฝากติดไม้ติดมือมาให้นะครับก็ แล้วแต่สภาวะของแต่ละคนนะครับที่จะมีเข้ามาก็ทำให้การเงินนั้นอยู่ในสภาวะที่จะไปสู่ของความ เติบโตรุ่งเรืองมั่นคงนะครับใครที่มีปัญหาทางการเงินก็จะออกจากสภาวะนั้นได้ในทิศทางที่ดีของชาว ราศีกันนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักโดยคร่าวๆนะครับโดยพอประมาณนะครับกับการเปิดไพ่ห้าใบเช่นกันไพ่พยายามติ้งออกมานะครับเต็มเปอร์เซ็นต์นะครับในเรื่องของการปรับสมดุลนะครับเปลี่ยนแปลงให้เกิดความสมดุลขึ้นในเรื่องของความรักนะครับ คนโสดถ้ามีการเดินทางก็มีการเปิด เกิดความรักขึ้นนะครับสิบเหรียญ ความสุขความเบิกบานสำราญใจในทิศทางที่ดีนะครับอยู่กับความสุขที่มีเงินมีทองมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์ก็มีความสุขดีนะครับแล้วก็หนึ่งดาบการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะครับ อะไรที่เข้ามาเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ช่วงแรกๆก็จะมีการคลี่คลายจัดการปัญหาได้ในทิศทางที่ดี แล้วก็เก้าไม้เท้านะครับอาจจะมีอะไรที่เข้ามาสร้างความรู้สึกให้บาดเจ็บกายบาดเจ็บใจได้นะครับในปัญหาเดิมๆที่อาจจะมีเข้ามานะครับแต่ก็ไม่หวั่นไหวไม่ย่อท้อพร้อมที่จะฟันฝ่ากับทุกปัญหาอะไรที่เข้ามาก็ตามนะครับที่จะทำให้จบลงได้รวดเร็วในทิศทางที่ดี ไพ่ใบที่ห้าใบสุดท้ายในเรื่องของความรักหนึ่งไม้เท้านะครับการสร้างโอกาส ดีๆนะครับในความรักความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามาคนที่โสดก็มีโอกาสความรักที่จะมีเข้ามาในช่วงเก้าวันนี้นะครับอาจจะมาเส้นสายการงานนะครับสำหรับใครที่มีดวงในการที่จะได้เริ่มต้นความรักที่อาจจะมีเข้ามานะครับ ที่เส้นสายการงานอาจจะนำมาใครมาสักคนมาให้พบได้เจอแล้วก็สานความรักขึ้นนะครับและพร้อมที่จะ แตกใบต่อยอดต่อไปในความสัมพันธ์ไปสู่ในอนาคตของการที่จะเป็นคู่รักที่ดีๆไปสู่ของการเป็นครอบครัวได้เช่นกันนะครับบางคนก็จะมีการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงเก้าวันนี้นะครับอาจจะไปพบรักกับคนต่างถิ่นต่างพื้นที่เข้ามาด้วยนะครับก็ บางคู่บางท่านนะครับก็จะเพิ่มเริ่มต้นความรักอาจจะมีปัญหาเข้ามา บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่การที่จะเริ่มต้นนั้นก็สามารถคลี่คลายปัญหานั้นลงได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็พัฒนาต่อไปในความรักความสัมพันธ์เพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับก็จะเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่โสดนะครับส่วนคนโสดบางท่านก็ยังอยู่กับความเป็นโสดด้วยความสุขเบิกบานสำราญใจมีเงินมีทองใช้มีญาติพ่อแม่พี่น้องอยู่ด้วยความสุขเบิกบานใจจึงไม่โหยหาในเรื่องของความรักก็ยังอยู่แบบโสดๆต่อไปในช่วงเก้าวันนี้นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงเก้าวันนี้นะครับก็จะมีปัญหาเดิมๆเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามในทิศทางของความรักความสัมพันธ์นั้นก็มีความอบอุ่นมีความสุขเบิกบานสำราญใจในทิศทางที่ดีนะครับที่เข้าใจกันและกันโดยส่วนมากนะครับก็ ทำให้มีการปรับสมดุลเกิดขึ้นถ้าหากว่ามีปัญหาเข้ามาก็ตามนะครับไม่ว่าปัญหาใดๆที่จะมีเข้ามาในคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับเพราะว่าจะเป็นปัญหาเพียงปัญหาเดิมๆเท่านั้นนะครับที่เข้ามาทำให้วกวกวนๆให้ มี เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์แล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ได้ในทิศทางที่ดีตั้งแต่เริ่มต้นที่ปัญหาเริ่มต้นนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์ในการที่จะแก้ไขปัญหาในความรักความสัมพันธ์ให้ไปสู่ความสุขความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีได้อยู่แล้วนะครับเพราะปัญหานั้นไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแตกต่างไปจากเดิม นะครับเคยมีปัญหาอะไรแบบไหนก็จะเข้ามาในลักษณะนั้นนะครับก็จะทำให้แก้ปัญหาได้ในทิศทางที่ดีตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็มีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์มอบความรู้สึกอะไรที่ดีๆเข้าหากันนะครับก็สร้างกิจกรรมอะไรใหม่ๆบางทีบางกิจกรรมนั้นไม่เคยมอบให้กันที่เป็นความรู้สึกดีๆนะครับก็นำมาใช้ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น ได้รับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทิศทางที่ดีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความสุขไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับที่เติมพลังดีๆให้กัน นะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความอบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ย่อท้อต่อปัญหาใดๆที่วนเวียนเข้ามาก็ตามนะครับพร้อมที่จะเผชิญไปด้วยกันและก็มอบความรู้สึกอะไรที่ดีๆนะครับเป็นเซอร์ไพรส์บ้างอะไรบ้างกิจกรรมใหม่ๆที่ดีๆสร้างเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มั่นคงนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆของชาว ราศีกันย์นะครับดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับระยะดวง เก้า วันในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีกันทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ